สวัสดีครับ วันนี้พบกับเพจ Meeple Geek นะครับ กับบอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมนะครับผม เกมนั้นคือเกมนี้ครับ Hanamikoji กับ Jixia Academy นั่นเองนะครับผม เป็นเกมคู่ขนานฝาแฝดกันครับผมทำไมถึงเป็นบอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือน เดี๋ยวเรามาชมกันครับ ดังนั้น บอร์ดเกมที่เราจะแนะนำในเดือนนี้ก็คือบอร์ดเกมที่เกี่ยวกับการเล่น 2 คนเท่านั้นครับผม ก็เป็นเกมที่ผมชอบมากๆนะครับผมคือ Hanamikoji กับ Jixia Academy ครับ เป็นเกมแฝดพี่แฝดน้องกันนะครับผม โดยจุดเด่นของ Hanamikoji นะครับผม และ Jixia Academy ก็คือเป็นเกมที่มีธีมในเรื่องของการ จีบสาวนะครับสำหรับ Hanamikoji นะจีบเกอิชานะครับ ส่วน Jixia Academy นะครับผมตัวนี้นะครับก็จะเป็นธีมของการ ทำให้อาจารย์มหาวิทยาลัยชื่นชอบนะครับผม โดยคอนเซ็ปต์ของทั้ง2เกมนะครับก็จะมีจุดเด่นก็คือเราจะมีการ์ดนะครับ7ใบนะครับผมเป็นการ์ดอันนี้การ์ดเกอิชานะฮะทั้ง7ใบนะครับก็จะมีจุดเด่นต่างๆกันเช่น นะครับคุยพัดนะครับผมหรือว่าปิ่นปักผมอะไรพวกนี้นะครับ ในการที่จะต้องเอาของกำนันนะครับผมไปมอบให้เพื่อเกิดความชื่นชอบนะครับผมส่วนของอาจารย์มหาวิทยาลัยก็จะคล้ายๆกันแต่มีจุดเด่นอุปกรณ์ที่ต่างกันนะครับผมแต่เป็นผู้ชายแทนนะครับผม เกมก็จะมีการเล่นด้วยครับในการใช้ action นะครับ1ใน4อย่างนะครับผมใช้ไปแล้วก็จะไม่สามารถใช้ได้อีกในรอบนั้นนะครับเมื่อเล่นกันครบ4 action ทั้ง2คนก็จะมานับกันว่าใครที่สามารถที่จะครองใจเกอิชาหรืออาจารย์เนี่ยนะครับได้มากกว่านะครับผมก็คือได้4ใน7นะครับผมถ้าได้4เมื่อไหร่ชนะเกมเลยแต่ถ้าไม่ใช่ดูแต้มครับผมมันจะมีคะแนนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับถ้าได้11คะแนนก็ชนะเกมเช่นเดียวกันนะครับผมแต่ถ้าไม่ใช่ก็จะเล่นต่อรอบ2แล้วก็รอบ3นะครับผมเล่น3รอบแล้วถ้ายังหาผู้ตัดสินไม่ได้ก็จะมาวัดกันว่ามีคะแนนรวมใครมากกว่าก็จะชนะไปนะครับผม จุดเด่นของเกมนี้ที่ผมชอบมากนะครับผมคือเรื่องของการเชือดเฉือนครับ นะ เชือดเฉือนกันนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเกมนี้ครับเป็นเกมที่เล่น2คนและเป็นเกมที่เหมือนเกมหมากรุกเราต้องคาดการณ์ล่วงหน้าว่าประมาณ 6-7 ตาว่าเอ๊ะเขาจะทำอะไรเล่นแล้วจะส่งผลกระทบอะไรกับเราหรือเราเล่นอะไรแล้วเขาจะเล่นวางหมากแก้เกมยังไงจะเล่น action ไหนนะครับช่วงแรกจะคิดประมาณ 6-7 ตาล่วงหน้าช่วงหลังๆจะมี action ที่น้อยลงแล้วใช่ไหมครับแต่ว่าเราจะมาคิดในเรื่องของ จำนวนที่จะเป็นไปได้แทนว่าเขาจะเล่นการ์ดไปไหนให้เราชนะหรือจะแพ้นะครับผมซึ่งผลสุดท้ายนะครับก็จะทำให้เรานะครับได้ฝึกการใช้ความคิดฝึกการใช้ตรรกะในการที่จะแก้ไขปัญหากันนะครับผมแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดนะครับเป็นเกมที่เล่น2คนและสนุกมากๆนะครับเชื่อเฉือนกันตัดกันแล้วก็มีจังหวะให้เรามีชั้นเชิงในการเล่นมากมายนะครับผม ก็เป็นบอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมเกมนี้นะครับสำหรับเดือนหน้าจะเป็นเกมอะไรก็คอยติดตามชมกันได้ครับผมสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ